Platform เพื่อแก้ปัญหาให้ผู้ขนส่ง 360TRUCK ส่งงานโดยตรงจากเจ้าของสินค้า เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับผู้ให้บริการขนส่ง โดยไม่มีค่าธรรมเนียม พร้อมทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการขนส่ง คอยให้คำแนะนำจากออฟฟิศหลักตลอด 24 ชั่วโมง สามารถรับงานและค้นหางานได้เองผ่านมือถือ ด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. สมัครสมาชิก 2. เข้าสู่ระบบ 3. ค้นหางานและเริ่มรับงานกับเราได้เลย และเบิกคูปองค่าน้ำมันล่วงหน้าได้ถึง 35% จากปั๊มน้ำมัน PT
นี่นี่นี่ เฮ้ย ไปไหนอ่ะพี่ชัย เฮ้ย เดี๋ยวไปรับงาน360ก่อน
ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจใช้งานกับเรา
ขอแนะนำนะเข้ามาร่วมแล้ว เรามีโอกาสมีช่องทางในการหางานเพิ่มมากขึ้นถูกไหมบางทีเราวิ่งไปส่งงานภาคอื่น ถ้าเกิดเดิมเราไม่มีก็เรียกว่าไม่มีหูไม่มีตาให้เราใช่ไหมเราก็ต้องไปวิ่งเต้นหางานเองถูกไหมอันนี้พอเรามี360เข้ามาเราก็สามารถเข้าไปในแอปใช่ไหมแล้วก็ดูงานถ้าเราสามารถเกี่ยวงานเที่ยวนั้นกลับมาได้ราคาเราวิ่งได้เราก็สามารถเกี่ยวงานลดการวิ่งเที่ยวเปล่าได้นะครับก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งของผู้ขนส่งนะครับอันนี้แนะนำนะครับควรจะเข้ามานะครับ
360TRUCK รวมงานขนส่งรถบรรทุกทั่วไทย ค้นหางานได้จากทุกที่บนมือถือ สนใจวิ่งงานกับเรา แอดไลน์ @360carrier ได้เลยค่ะ